ปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินั้นถือเป็นเรื่องมหัศจรรย์ บางอย่างเป็นเรื่องที่ลึกลับและหาคำมาอธิบายได้ยาก บางเรื่องแทบไม่น่าเชื่อว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ อย่างเช่นเรื่องที่อับดุลจะนำทุกท่านไปรับชมกันในวันนี้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับไฟ ไฟที่ยังคงลุกโชติช่วงอยู่ตลอดเวลาไม่มีการดับสูญ บางแห่งสร้างผลกระทบโดยตรงกับมนุษย์ แต่บางแห่งก็กลับกลายเป็นสถานที่ที่น่าค้นหา ซึ่งจะมีที่ไหนกันบ้าง ตามอับดุลไปดูกันได้เลยใน 9 เปลวไฟไม่มีวันดับ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ 1. Door to Hell Door to Hell หรือประตูสู่นรก มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าหลุมแก๊สดาวาซาหนึ่งในสถานที่สุดแปลก ตั้งอยู่ใจกลางคาราคุม หนึ่งในทะเลทรายที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของโลก ใกล้หมู่บ้านเดอเวเซ มีผู้อยู่อาศัยราว 350 คน ประเทศเติร์กเมนิสถาน ค้นพบครั้งแรกเมื่อปี 1971 โดยทีมวิศวกร นักธรณีวิทยาจากสหภาพโซเวียต ที่ได้ไปตั้งแท่นขุดเจาะน้ำมันเพื่อสำรวจปริมาณน้ำมัน แต่ก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น เมื่อพื้นดินบริเวณนั้นยุบตัวลงเป็นหลุมขนาดใหญ่ เส้นผ่าศูนย์กลางกว่า 70 เมตร และพวกเขาก็พบว่าหลุมแห่งนี้นั้นมีก๊าซมีเทนพุ่งออกมามหาศาล ด้วยความหวังดีที่เกรงว่าก๊าซนี้จะแพร่ขยายเป็นวงกว้าง สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน พวกเขาจึงตัดสินใจจุดไฟเผา เพื่อหวังจะหยุดการกระจายของก๊าซพิษ แต่กลับผิดคาดจาก 1-2 วันที่คิดไว้ กลายเป็นว่า 47 ปีแล้วยังไม่ดับเลย 2. Centralia เซนทราเลียเดิมมีชื่อเสียงในการทำเหมืองถ่านหิน แต่ทว่าได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เมื่อเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ในเดือนพฤษภาคม ปี 1962 ซึ่งที่มาของเหตุการณ์ไฟไหม้มีหลายกรณี แต่กรณีที่น่าสนใจคือต้นเพลิงมาจากการจุดไฟเผาขยะในบ่อของเหมืองที่อยู่ใต้ดิน แล้วไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ ซ้ำร้ายกลับหนักขึ้น เพราะไฟติดถ่านหินและลุกลามจนไหม้พื้นที่ใต้ดินของชาวบ้านไปทั่วทั้งเมือง ซึ่งทางรัฐก็ให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการดับไฟ และการย้ายถิ่นฐานไปยังเมืองใกล้เคียง แต่อย่างไรก็ตามก็ยังหยุดไฟนั้นไม่ได้ ซึ่งผลของไฟไหม้หนักในครั้งนั้นทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างในเมือง จนเวลาผ่านมายาวนานกว่า 50 ปีแล้ว ไฟก็ยังไม่ดับลง ซึ่งนักธรณีวิทยาคาดกันว่ากว่าถ่านหินจะไหม้หมดก็อีกประมาณ 250 ปีเลยทีเดียว 3. น้ำตก Eternal Flame น้ำตก Eternal Flame เป็นน้ำตกขนาดเล็กตั้งอยู่ภายในเชสนัทริดพาร์ครัฐนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ความพิเศษของน้ำตกแห่งนี้คือ หลังม่านน้ำตกนั้นจะมีเปลวไฟลุกอยู่ตลอด เปลวไฟนี้เกิดมาจากก๊าซที่ทับถมกัน ซึ่งก็มีปริมาณมากพอที่จะทำให้เกิดไฟลุกอยู่ตลอดเวลา ในช่วงฤดูร้อนเปลวไฟจะสว่างมาก และเห็นได้ชัดเจน เนื่องจากปริมาณน้ำที่ไหลลงมามีน้อย ซึ่งนักธรณีวิทยาได้ค้นพบว่าที่น้ำตกแห่งนี้นั้นมีค่าอีเทนและโปรเพนมากกว่าก๊าซธรรมชาติอื่นๆ ประมาณ35%ซึ่งมันจะทำให้มีสัดส่วนของก๊าสมีเทนมากขึ้น อีกทั้งพวกเขายังค้นพบว่าน้ำตกแห่งนี้จะมีการปล่อยแก๊สมีเทนถึง 1 กิโลกรัมต่อวัน ซึ่งจะทำให้ไฟที่นี่ติดอยู่อย่างนี้ไปอีกนานแสนนาน 4. ภูเขาไฟเอเรตาเล ภูเขาไฟเอเรตาเล หรือที่รู้จักกันดีในชื่อภาษาอังกฤษว่าภูเขาไฟ Erta Ale เป็นภูเขาไฟรูปโล่ชนิดบะซอลต์ตั้งอยู่ในที่ต่ำอาฟาเรอประเทศเอธิโอเปีย ประกอบด้วยแอ่งลาวาจำนวน2แอ่งหรือ1แอ่งแล้วแต่ช่วงเวลา ปัจจุบันภูเขาไฟนี้ปะทุตลอดเวลานับแต่มีการบันทึกเมื่อปี 1906 จนได้ชื่อว่าประตูสู่นรก คล้ายกับชื่อของหลุมแก๊สดาวาซาในประเทศเติร์กเมนิสถาน การประทุครั้งใหญ่ล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 25 กันยายน ปี 2002 ซึ่งเป็นเหตุทำให้สัตว์ล้มตาย 250 ตัว และประชากรนับพันคนต้องหลบภัย ต่อมาในเดือนสิงหาคมปี 2007 ก็มีการปะทุอย่างเดียวกันทำให้มีคนสูญหาย 2 คน และคนอพยพนับร้อยคน ซึ่งภูเขาไฟเอเรตาเลนับแต่นั้นมาก็มีการปะทุตลอดเวลา โดยล่าสุดนั้นปะทุเมื่อเดือนมกราคมปี 2017 5. แหล่งถ่านหินจาเรีย แหล่งถ่านหินจาเรียเป็นแหล่งถ่านหินขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกของอินเดียในรัฐจาเรีย ที่นี่ถือเป็นแหล่งสำรองถ่านหินที่ใหญ่ที่สุดในอินเดีย โดยมีปริมาณสำรองอยู่ที่ประมาณ 19.4 พันล้านตัน และจากการเผาไหม้ถ่านหินเมื่อปี 1916 ก็ส่งผลให้บริเวณนี้เกิดการทรุดตัวของพื้นดิน และเกิดมลพิษทางน้ำและทางอากาศทำให้ผู้คนในชุมชนท้องถิ่นรวมทั้งเมืองจาเรียที่มีผู้คนอาศัยอยู่มากกว่า 400,000 คนนั้นได้รับความเดือดร้อน ต่อมาในปี 1972 มีรายงานการเกิดเพลิงไหม้มากกว่า 70 ครั้งในภูมิภาคนี้ นั่นจึงทำให้หน่วยงานของรัฐได้กำหนดให้ย้ายประชากรในท้องถิ่นออกจากพื้นที่ในเวลาต่อมา เพื่อความปลอดภัยทางด้านสุขภาพของชาวจาเรียนั่นเอง 6. น้ำพุร้อน Guanziling น้ำพุร้อน Guanziling เป็นน้ำพุร้อนในเขตไปเหอไถหนานประเทศไต้หวัน ตั้งอยู่ที่ระดับความสูง 270 เมตรจากระดับน้ำทะเล ซึ่งบ่อน้ำพุร้อนนี้ถูกค้นพบโดยกองทหารญี่ปุ่นในพื้นที่ และได้รับการขนานนามว่าเป็นน้ำพุร้อนอันดับหนึ่งของไต้หวันในปี 1920 โดยจุดเด่นของบ่อน้ำพุนี้ก็คือถ้ำน้ำไฟที่มีชื่อเสียง เราจะเห็นได้ว่าภายในถ้ำนี้จะมีเปลวไฟที่ลุกอยู่ตลอดเวลา นั่นก็เพราะบนผิวน้ำตรงบริเวณนั้น จะมีฟองก๊าสมีเทนที่โผล่ออกมาจากน้ำพุร้อน เป็นเชื้อเพลิงให้กับเปลวไฟ ซึ่งตามตำนานกล่าวไว้ว่า ไฟนี้ได้ลุกไหม้มาตั้งแต่เมื่อกว่า 300 ปีก่อนเลยทีเดียว 7. Yanar Dag สถานที่แห่งนี้ถูกเรียกกันว่าดินแดนแห่งไฟ ตั้งอยู่ที่จังหวัดอับเชรอน ประเทศอาเซอร์ไบจาน ซึ่งถ้าหากมองด้วยตาเปล่าจะเห็นเปลวไฟยาวกว่า 10 เมตร และมีอุณหภูมิสูงในทุกๆวัน ส่วนสาเหตุของการเกิดปรากฏการณ์ครั้งนี้ นั่นก็เพราะว่าประเทศอาเซอร์ไบจานตั้งอยู่ในลุ่มน้ำทะเลแคสเปียน ซึ่งมีน้ำมันและก๊าซธรรมชาติสำรองอยู่มหาศาล และในบางครั้งก๊าซก็เกิดการรั่วไหล ถือได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ไม่น้อย ซึ่งเปลวไฟณที่แห่งนี้เผาไหม้มากว่า 4,000 ปีแล้ว และไม่เคยมอดดับลงเลย ไม่ว่าจะมีฝนตก หิมะปกคลุม หรือแม้กระทั่งลมพัดแรงก็ไม่สามารถทำอะไรกับเปลวไฟเหล่านี้ได้เลย 8. Baba Gur gur แหล่งน้ำมันที่เผาไหม้นี้เป็นหนึ่งในแหล่งน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในโลก รองจากแหล่งกาวาของซาอุดิอาระเบีย นอกเหนือจากการใช้พลังงานแล้ว Baba Gur gur ยังเป็นสถานที่ทางวัฒนธรรม และจิตวิญญาณที่สำคัญสำหรับชาวท้องถิ่น โดยในสมัยโบราณการบูชาไฟถือเป็นเรื่องปกติ ชาวท้องถิ่นจะมีความเชื่อว่า ถ้าหากคุณแม่ที่มีครรภ์ได้แวะเวียนมาเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้ แล้วอธิษฐานขอเด็กในครรภ์ให้เป็นเด็กผู้ชาย ก็มักจะสมหวังกันนั่นเอง 9. Yanartas Yanartas ในภาษาตุรกีมีความหมายว่าหินเพลิง ซึ่งหินเพลิงนี้ตั้งอยู่ใกล้หุบเขาโอลิมปัส และอุทยานแห่งชาติในจังหวัดอันตรายาทางตะวันตกเฉียงใต้ของตุรกี เราจะพบเห็นกองไฟขนาดเล็กเป็นจำนวนมาก ซึ่งเผาไหม้ตลอดเวลาจากช่องระบายอากาศในโขดหิน ซึ่งอยู่ด้านข้างของภูเขา ปัจจุบันที่แห่งนี้ก็ได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ผู้คนส่วนใหญ่มักจะเดินทางมาเยี่ยมชมในเวลากลางคืน ซึ่งเป็นช่วงที่มีไฟที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุด ซึ่งคาดกันว่าเป็นเปลวเพลิงที่ลุกไหม้มานานกว่า 2,500 ปีแล้วนั่นเอง